GarminEdge1030 นะครับ เครื่องนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาเปิดเครื่องติดนะครับ ก็จากตอนแรกอาการที่ส่งมาก็คือเคาะที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องจะดับนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ดับแล้วนะครับนี่นะฮะ ก็ เคาะ แรงยังไงก็ไม่ดับนะครับ นี่นะฮะ ตัวเครื่องไม่ดับ แล้วก็อันนี้คือชาร์จไฟเต็มร้อย นะครับ ก็ GPS ทำงานตั้งเวลาเป็นปัจจุบันก็ได้รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ การ touch screen ก็สามารถที่จะ touch screen เปลี่ยนโหมดได้ตามปกตินะครับ นี่นะ ก็เราก็ทดสอบก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ทำงานได้ทุกอย่างนะครับ ปุ่ม Start ปุ่ม Lap นะครับ ปุ่ม Stop นะครับ หยุดการทำงานนะครับ ยกเลิกนะครับ กิจกรรมก็สามารถทำงานได้ตามปกติ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะต่อสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ นะฮะ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ